กันชัยสวัสดีครับผม สวัสดีกับพี่น้องอีกแล้วนะครับผมนะพบเจอกันได้ชัยได้ทุกวันนะครับผมนะเป็นประจำนะครับผมสำหรับตอนกลางวันแบบนี้นะครับผมนะ มาทักทายพี่ทักทายน้องนะครับผมนะกับเมนูแซ่บๆนะครับผมนะแซ่บแน่นอนนะครับผมนี่คือ ยำปลากระป๋องนะครับผมมาเป็นตัวแบบนี้เลยนะครับผมไม่ต้องเอ่อไม่ต้องขยี้นะให้เขาเละ หรือถ้าใครอยากขยี้ให้เละก็แล้วแต่นะครับผม <laughs> ตามชอบครับผมนะตามชอบนะครับผมมาผมมามาเป็นตัวเลยนะครับผมนะ มาเป็นตัวแบบนี้เลยอร่อย นี่ อร่อยแน่นอน ใส่ลูกโดดเข้าไปด้วย ถึงใจเลยทีเนี้ย แซ่บ อืม อร่อยมากยำปลากระป๋อง